ไม่ได้หรอก
เป็นแม่น้ำเหรอคะ
ต้องกินให้มันหมดค่ะ
หัว ถ้ากินไม่หมดถ้ากินไม่หมดมันบาปเหรอคะ
บาปค่ะ
ถ้ากินหมดมันไม่บาป
อืม ไปเฟิร์นกินหลายๆนะลูก อร่อยไหมมิวโอ้มิวนี่ค่อยกินข้าวเก่ง กินข้าวเก่งเหมือนน้องมิวนี่เห็นไหม ครับตุ้มเอง กินเก่งไหม ค่ะ
คุณครูคะทำไมผัดกะเพราเผ็ดจัง
เผ็ดเหรอ
ค่ะ
เผ็ดก็กิน
คะหนูกินผักหน่อย
อ่า กินแกงจืดด้วย อร่อยไหมข้าวปั้น ไหนหาหน้ามาสิ
เหงื่อก็เยอะ
ข้าวปั้นเผ็ด เผ็ดผัดกะเพรา
หนูก็เหงื่อแตกนะแต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าตรงนี้หนูหนูมันไม่มี
เหรอ หากินข้าว กินข้าวเยอะๆ เธอ กาฟิลกินข้าวน้อยน้อย กินแต่กับไม่กินข้าวเอาอาปาก คู่ปะป่อนก็บ่กิน
ครูครับมันเรื่องนี้นะครับ
ไม่ได้ครับ หนูก็กินนี่ไง นี่
พี่ เพชร
แกงจืดข้าวมันเยอะนี่
กิน
กินแกงจืด โอ้เก่งมากเลยน้องภูมิเก่งแล้วไปไปล้างได้ครับ ทำไมคะ
อือมากอือมาก
ไม่เผ็ดหรอก เผ็ดใบกะเพรา
ใบกะเพราไม่ไหว
อืม เนี่ยหนูก็กินแต่แกงจืดก็ได้ข้าวปั้น หยองหยอง หยองแซ่บบ่
แซ่บไม่ยอม
ครับ
ถ้าหนูกินหมดหนูจะไม่อิ่ม
โอ้ยเขาฟงค่ะ อะไรครับ อิ่มแล้วก็ไปล้างลูก เอาก็กินซ่อน